ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการประชุมมอบนโยบายและชี้แจงข้อราชการสำคัญผ่านระบบวิดีโอทางไกลหรือ วี ซี เอส ในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องประชุมตราดสีทองศาลากลางจังหวัดตราดนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการกระทรวงมหาดไทยและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัดตราดเข้าร่วมประชุมมอบนโยบายชี้แจงข้อราชการสำคัญผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล จากห้องประชุม ราชสีห์อาคารศาลา ว่าการกระทรวงมหาดไทยกรุงเทพมหานครโดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมระบบวิดีโอทางไกลกับจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ สำหรับการประชุมชี้แจงข้อราชการสำคัญผ่านระบบ วิดีทัศน์ทางไกลหรือ วี ซี เอส ในครั้งนี้ มีประเด็นที่สำคัญในการประชุมประกอบด้วยการบริหารราชการแผ่นดินในเรื่องของการ ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศการบริหารราชการแผ่นดินโดยยึดหลักธรรมาภิบาล มาตรการรับมือสถานการณ์อุทกภัยรวมทั้งบริหารจัดการน้ำการป้องกันและแก้ไขการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า แนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบการจัดการที่ทำกินในชุมชนภายใต้นโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.รวมทั้งการเตรียมความพร้อมเรื่องการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งนี้เพื่อให้การดำเนินการของหน่วยงานต่างๆเป็นไปด้วยในทิศทางที่ดีในทางเดียวกัน จังหวัดตราดกำหนดพิธีจัดทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยที่วัดบางปรือในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดนายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำส่วนราชการ ที่เป็นคณะอนุกรรมการจัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ในไทยระดับจังหวัด ประชุมร่วมกับคณะกรรมการพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายพลากรสุวรรณรัตน์ องคมนตรีเป็นประธานร่วมกับสมเด็จพระวรรณรัตน์ กรรมการมหาเถระที่ปรึกษาโครงการจากห้องประชุมหนึ่งทำเนียบองคมนตรีสำนักงาน องคมนตรี ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดพิธีทอดผ้าป่าเพื่อสนับสนุนและเผยแพร่ ดำเนินการของโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ซึ่งมหาเถรสมาคมได้มีมติให้คณะสงฆ์สนับสนุนและขอความร่วมมือจากวัดต่างๆทั้งในส่วนกลางส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ ร่วมจัดพิธีทอดผ้าป่าโดยในส่วนกลางกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ผู้ทรงจัดตั้งโครงการ เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมพระภิกษุสามเณร ให้ได้มีโอกาสศึกษา พระปริยัติธรรม และพระธรรมวินัยอย่างลึกซึ้ง ทั้งนี้ในส่วนกลางกำหนดจัดพิธีทอดผ้าป่าขึ้นในวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดวรนิเวศวิหาร โดยมีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีทอดผ้าป่าและในส่วนภูมิภาคกำหนดให้แต่ละจังหวัด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในส่วนของจังหวัดตราดกำหนดจัดพิธีทอดผ้าป่าสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา ณ วัดบางปรือ ตำบลห้วยแร้ง อำเภอเมือง จังหวัดตราด
เห็นบางคนเขาบ่นเขาว่าผมเนี่ยผิวสีแทนนะครับ แทนยังไงล่ะโยม แทนที่จะขาวมันดำซะอย่างนั้น ผิวสีแทน บางคนก็บ่นแหมผมก็ผิวสีแทนเหมือนกันแทนที่จะดำขาวซะอย่างนั้นบางคนก็ชอบขาวบางคนก็ชอบดำ เราก็มาพิจารณาว่าจะขาวจะดำมันก็บรรลุธรรมด้วยกันได้ทั้งนั้นเลยโยมกาลุทายีในสมัยพุทธกาลเป็นคนผิวดำ ผิวดำก็ นะก็พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้ปฏิเสธว่าคนผิวดำจะบรรลุธรรมไม่ได้คนผิวขาวจะบรรลุธรรมไม่ได้ นะให้ใจมันขาวไว้ก่อนให้ใจมันผ่องใสให้ใจมันผ่องก่อน นะถ้าใจมันไม่ได้ผ่องใสต่อให้ผิวขาวหน้าตาดีผิวพรรณดีมันก็ไม่ได้เกิดการบรรลุธรรมเพราะว่ามันไม่ได้เกิดการเพาะเชื้อของการบรรลุธรรมที่ใจแต่เป็นการเพาะเชื้อแห่งการไปสู่อบายภูมิผิวสีแทนแทนที่จะขาวดำซะอย่างนั้นมันจะดำก็ดำสิโยมมันจะขาวก็ขาวสิโยมมันจะสีอะไรก็แล้วแต่สีมันเถอะ นะเราก็ หมั่นฝึกจิตของเราให้ใจมันผ่องใสทุกวันทุกวันเจออะไรก็ให้ใจผ่องใสให้ใจผ่องใสใจผ่องใสเมื่อใจมันผ่องใสเนี่ยสีหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนได้แต่หนังหน้าเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ หนังหน้าก็อาจจะเปลี่ยนได้แต่มันก็ยากกว่าแต่เปลี่ยนสีหน้านะให้ใจมันผ่องใสยิ้มแย้มมีความสุขอยู่กับอะไรที่มันอยู่รอบๆตัวเห็นอะไรก็มีความสุขความสุขความสุขแต่ความสุขนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของความสุขที่ เห็นแล้วเข้าใจว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นธรรมดาสิ่งนี้มันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นธรรมดาสิ่งนี้มันเป็นธรรมชาติของมันอย่างนั้นเองนะเราเสียของรักไปอ๋อก็ยิ้มได้อืมก็ธรรมดาทำใจไว้แล้วรู้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะต้องเป็นไปตามธรรมชาติของเขาสิ่งนี้เขาเป็นไปตามธรรมชาติใจผ่องใสเบิกบานผิวสีแทนแทนที่จะขาวดำซะอย่างนั้น นะใจมันจะดำใจมันจะขาวมันก็ขึ้นอยู่กับเราเป็นผู้ที่มองโลกยังไง มันไม่ใช่ว่ามีอะไรที่ไม่เสียใจในโลกนี้ทุกอย่างมันมีการสูญเสียได้ตลอดเวลาแต่สูญเสียแล้วก็ขอให้ยิ้มให้ได้ว่าอืมฉันเข้าใจเข้าใจและนึกแล้วเชียวนึกแล้วเชียว เปิดประตูออกไปมอเตอร์ไซค์หายนั่นไงกูว่าแล้วมันต้องหายนะเปิดตู้เย็นมาเอ้ากูว่าแล้วนะของที่แช่ไว้ในตู้เย็นมันกินกันหมดเลยจะหวงไม่กินซะหน่อย นะก็เตรียมใจไว้ให้พร้อมให้ใจขาวๆใจใสๆไว้ก่อน ผิวมันจะสีแทนอะไรแทนขาวแทนดำอะไรมันก็ธรรมดาของมันแหละเป็นธรรมดาผมจะขึ้นไม่ขึ้นมันก็เรื่องของผมมันไม่ใช่เรื่องของผม นะผมถ้ามัวแต่ไปวุ่นเรื่องของผมผมก็จะคงจะไม่ได้ไปทำอะไรพอดีงั้นผมจะขึ้นไม่ขึ้นก็เรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งอะไรเรื่องของผมขนาดผมผมยังไม่ยุ่งเรื่องของผมแล้วคุณมายุ่งเรื่องของผมทำไม ใช่ไหมโยมนะให้ใจผ่องใสไว้ก่อนสะอาดสะอาดใสๆทุกวันทุกวันก็ผิวจะเสียอะไรเรื่องของมันเถอะบรรลุธรรมได้ทั้งนั้นแหละ นะก็ขอเจริญพรเป็นกำลังใจให้เราทุกๆท่านได้ประพฤติธรรม ตามสมควรแก่ธรรมที่ได้ตรองเห็นแล้วขอเจริญพร
สหกรณ์ของเรายิ่งใหญ่ ก้าวไกลด้วยน้ำพระทัยในหลวง ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งมิ่งทั้งปวง รอยพ่อหลวง
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัด
ไทยใช้ก้าวเดิน
ก่อตั้งขึ้นเมื่อ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่
แกร่งกล้า
โดยมีนายเฉลิม ปาลกวงศ์ ศึกษาธิการจังหวัดตราด ร่วมกับนายฉงนคงทรัพย์ผู้ช่วยศึกษาธิการจังหวัดตราดในขณะนั้นเป็นผู้ดำเนินการ
กันสรรเสริญ หลักมั่นคงผลกำไรให้เจริญ
มีสมาชิกแรกเริ่มสามร้อยสี่สิบหกคน
พร้อมก้าวเดินมุ่งสู่ของประชา
ทุนดำเนินการ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
งานดีบริการเด่น
บาทค่ะ
เป็นสำคัญ เสริมสรรเทคโนโลยีศึกษา ออมทรัพย์ครูตราดเลิศล้ำเหลือคณา มวลประชาก้าวหน้าสถาพร
สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัด บริหารงานโดยมีคณะกรรมการทั้งหมด สิบห้า คน มีนายสมนึกแพทย์พิทักษ์เป็นประธานกรรมการ นายวัชระตราทานทิพย์ นายประพันธ์โภคสมบัติ เป็นรองประธานคนที่หนึ่งและสอง นายวีระถนอมจิต เป็นเลขาตามลำดับ และมีนางวราพรธีรวัฒน์ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการเงิน นางสุมาลีปัสนานนท์ เป็นผู้จัดการ ในรอบสองปีที่ผ่านมาคณะกรรมการดำเนินการทุกท่าน มีความมุ่งมั่นที่จะบริหารจัดการบนพื้นฐานที่คณะกรรมการชุดก่อนๆ ได้สร้างความมั่นคง จนเป็นที่ไว้วางใจกับสมาชิกมาโดยตลอด ภายใต้วิสัยทัศน์ สหกรณ์มั่นคง ส่งเสริมการออม พร้อมให้บริการบริหารโปร่งใส ทันสมัยเทคโนโลยี โดยคำนึงถึงประโยชน์ที่สมาชิกจะได้รับเป็นที่ตั้ง อาทิ การให้บริการเงินฝาก เงินกู้ยืม รวมถึงสวัสดิการต่างๆ ดังคำขวัญที่ว่า มั่นคง โปร่งใส ประทับใจ บริการ การบริหารจัดการสหกรณ์ของเรา จากคณะกรรมการชุดก่อตั้งจนถึงปัจจุบัน ทำให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัด เป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคง มีสวัสดิการที่หลากหลาย สมาชิกมีความเชื่อมั่นและพึงพอใจ สามารถเป็นแบบอย่างในการบริหารจัดการให้กับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั่วประเทศได้ ปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัดมีสมาชิกทั้งสิ้น สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คน มีทุนดำเนินการ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท ทุนเรือนหุ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท เงินรับฝาก สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท และมีเงินให้กู้แก่สมาชิก สามพันสี่ร้อยแปดสิบหก ล้านบาท ปัจจุบันสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัด ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิก นำเงินมาฝากกับสหกรณ์รวมทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านบาท โดยสมาชิกจะได้รับผลตอบแทนในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า ต่อปี
การบริหารงานของ คณะกรรมการ ที่เป็นไปด้วยความยุติธรรมจึงทำให้ สหกรณ์นั้นมีความก้าวหน้านะครับ เจ้าหน้าที่ก็ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์ โดยไม่มีปัญหาอุปสรรคใดๆ นะครับ ในปัจจุบันนี้ เงินฝาก กับสหกรณ์ได้ผลตอบแทนค่อนข้างสูง เงินกู้ก็เสียดอกเบี้ยต่ำ กว่าสถาบันการเงินอื่นนะครับ ผมมีความเชื่อมั่นว่า ถ้าคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ ปฏิบัติงานด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม มีความเข้าใจเห็นใจสมาชิก จะทำให้กิจการของสหกรณ์เราเติบโตยิ่งขึ้น และเป็นที่พึ่งของสมาชิกได้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับการให้บริการเงินกู้กับสมาชิกนั้น คณะกรรมการดำเนินการได้ตระหนักถึงและเห็นความสำคัญของสมาชิกที่ต้องการเงินทุนไปเพื่อประกอบการต่างๆตามความจำเป็นของแต่ละท่าน จึงมีมติขยายวงเงินกู้สามัญจากปกติ สาม ล้านบาทเป็น สี่ ล้านบาท ในอัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ต่อปี โดยมีเงื่อนไขและหลักการค้ำประกันตามที่สหกรณ์กำหนด นอกจากการให้บริการเงินกู้สามัญแล้ว สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัด ได้คำนึงถึงความต้องการของสมาชิกในด้านต่างๆอย่างหลากหลาย คณะกรรมการจึงได้จัดทำโครงการเงินกู้พิเศษประเภทต่างๆ เพื่อรองรับการใช้บริการของสมาชิก เช่นเงินกู้พิเศษเพื่อการลงทุนประกอบอาชีพ วงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ต่อปี เงินกู้พิเศษเพื่อซื้อยานพาหนะ วงเงินไม่เกิน สาม ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ ห้าจุดเจ็ดห้า ต่อปี เงินกู้สำหรับการเคหะวงเงินไม่เกิน ห้า ล้านบาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละ สี่จุดสองห้า ต่อปี และสามารถนำดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อการเคหะไปลดหย่อนในการเสียภาษีประจำปีได้ เพื่อการบรรเทาความเดือดร้อนของสมาชิกที่เป็นหนี้สถาบันการเงินหลายๆทาง คณะกรรมการจึงมีมติให้จัดตั้งโครงการรวมหนี้เป็นโครงการพิเศษ โดยสหกรณ์ได้รวมหนี้สินทั้งหมดมาไว้ที่สหกรณ์จำนวนไม่เกิน ห้า ล้านบาท เป็นผลให้สมาชิกลดภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายให้กับสถาบันการเงินอื่นๆ ในอัตราที่สูงกว่า มีเงินในการดำเนินชีวิตในแต่ละเดือนมากขึ้น รอดพ้นจากการถูกฟ้องร้อง โดยปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ คน มูลค่าการรวมหนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาท
เวลาเราอยากได้อะไรเนี่ยเนาะเราไม่มีเงินเป็นเป็นก้อนเป็นกำแต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้นะมันต้องใช้เงินมากเนี่ย เราก็อาศัยจริงๆแล้วเราก็กู้นี่แหละพอเรียนเสร็จเนี่ยผมเรียนครูเนาะเรียนสองปีแล้วก็มาเป็นครูขณะนั้นอายุสิบแปด ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรนอกจากวิชาครู ก็ท้าทายครับก็ใช้เก็บเงินเดือนของตัวเองเนี่ยซื้อที่ดินแปลงที่ตั้ง เป็นบ้านอยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นศูนย์พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ยครับรับเงินเดือนเจ็ดร้อยยี่สิบบาท ก็สะสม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 ไว้ราคา สามหมื่นแปดพัน เนี่ยแล้วก็ต่อรองจนเหลือ สามหมื่นห้าพัน แล้วก็ค่อยๆทยอยด้วยการเก็บเงินเดือนเนี่ยครับโถเจ็ดร้อยยี่สิบบาทอะเก็บอีกนานเท่าไหร่ได้สมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่นั่นครับแนะนำว่า คุณสมโพธิคุณมัวแต่เก็บอย่างเงี้ยตายเลย คุณสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์สิแล้วพอ ผมจำไม่ได้แล้วหกเดือนหรือปีนึงเราจะมีสิทธิ์กู้เนาะ ก็กู้ได้หลายเท่าทีเดียว ก็ได้เงินก้อนนั้นนะครับที่มาซื้อที่ดินแปลงดังกล่าวเนี่ยถ้าพูดถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดเนี่ยผมติดหนี้บุญคุณ ของกองกองทุนนี้ มันถึงอดที่จะขอบคุณคณะกรรมการสมาชิกที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยทั้งกรรมการและสมาชิกเนี่ยเป็นคนมีวินัยและเป็นคนมีหัวใจ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดดำรงมั่น อย่างยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันนี้แล้วหวังว่าก็คงจะสืบสานไปนานเท่านานเพราะว่าเป็นที่พึ่งของครูจริงๆ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ได้แพร่กระจายไปทั่วประเทศ ทำให้มีผลกระทบทางเศรษฐกิจและการดำรงชีวิตของประชาชนเป็นอย่างมาก สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัดได้รับผลกระทบตามไปด้วย คณะกรรมการจึงได้จัดทำโครงการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับสมาชิกดังกล่าว ในวงเงินไม่เกิน สามแสน บาท อัตราดอกเบี้ยร้อยละสี่ต่อปีโดยปัจจุบันมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสี่ ราย รวมเป็นเงิน สามร้อยสามสิบ ล้านบาท นอกจากเงินกู้โควิดดอกเบี้ยต่ำที่กล่าวมาแล้ว คณะกรรมการยังได้จัดทำโครงการต่างๆ เพื่อช่วยเหลือสมาชิกที่รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาด้วย อาทิเช่น การพักชำระเงินกู้ทุกประเภทรวม สาม ระยะได้แก่ ระยะที่หนึ่ง เวลา สาม เดือนระยะที่สอง เวลา สี่ เดือน และระยะที่สาม เวลา หก เดือน รวมพักหนี้ให้กับสมาชิกที่เข้าโครงการจำนวน หนึ่ง ปีกับอีก หนึ่ง เดือน นอกจากการพักชำระหนี้แล้ว คณะกรรมการยังตระหนักถึงความเดือดร้อนของสมาชิก ที่มีการดำรงชีวิตในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาด้วย จึงมีมติให้ลดดอกเบี้ยเงินกู้ลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือน อันหนึ่ง หากสมาชิกรายใดที่ติดไวรัสโคโรนา ทางสหกรณ์จะมอบสวัสดิการพิเศษให้ดังนี้ ติดเชื้อไวรัสโคโรนา หนึ่งหมื่น บาท เสียชีวิต หนึ่งแสน บาท ปัจจุบันมีสมาชิกที่ติดเชื้อไวรัสโคโรนาและมารับเงินสวัสดิการไปแล้วจำนวน ห้า ราย เป็นเงิน ห้าหมื่น บาท อย่างไรก็แล้วแต่ การแก้ไขปัญหาหนี้สินครู ปัญหาเงินไม่พอในการดำรงชีวิต หรือการเป็นหนี้นอกระบบ ยังมีให้พบเห็นอยู่บ่อยๆ มีสมาชิกบางรายไม่สามารถเข้าร่วมโครงการที่กล่าวมาแล้วได้ อันเนื่องมาจากขัดด้วยหลักเกณฑ์ของสหกรณ์ ในกรณีนี้ คณะกรรมการได้เล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของสมาชิก จึงได้จัดทำโครงการคลินิกขึ้นมารองรับ และพิจารณาช่วยเหลือสมาชิกตามสภาพหนี้ และบริบทของสมาชิกเป็นรายๆไป สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราดจำกัด ได้จัดทำโครงการสวัสดิการต่างๆให้กับสมาชิกทุกท่านอย่างหลากหลายและก็คลุม ประกอบไปด้วย สวัสดิการวันเกิด สวัสดิการคนไข้ใน ทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกและสมาชิก สวัสดิการอายุครบ หกสิบ ปี หกสิบห้า ปี เจ็ดสิบ ปี เจ็ดสิบห้า ปี แปดสิบ ปี แปดสิบห้า ปี เก้าสิบ ปี และ เก้าสิบเอ็ด ปีขึ้นไป สวัสดิการสมาชิกถึงแก่กรรมหรือสสก บิดามารดาคู่สมรส บุตรถึงแก่กรรม สวัสดิการคนโสด และกรณีภัยพิบัติต่างๆ นอกจากนี้สหกรณ์ยังเล็งเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วม และสนับสนุนในด้านต่างๆ ตามหลักการของสหกรณ์เป็นต้น
สหกรณ์เนี่ยดูแลดีมากเขาเขาเริ่มให้สวัสดิการตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตาย หมายความว่าวันเกิดของเราเนี่ย เกิดเดือนไหนสหกรณ์จะให้รางวัลให้ให้เป็นของขวัญเนี่ยเป็นค่าหุ้นให้สมาชิกคนละสามสิบหุ้นหุ้นละสิบบาทก็เป็นสามร้อยบาทดูแล ผู้สูงอายุตั้งแต่หกสิบ หกสิบห้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า แปดสิบ แปดสิบห้า ถึงเก้าสิบเอ็ดนะคะถ้าสมาชิกท่านใดเสียชีวิตนี่เลยเรื่องใหญ่ ทายาทเนี่ยจะได้เงินสวัสดิการของสหกรณ์เนี่ยสองแสนบาท
ทั้งนี้เพื่อให้การบริหารจัดการสหกรณ์เป็นไปตามความต้องการของสมาชิก และก้าวทันยุคสมัยในปัจจุบัน คณะกรรมการได้มีมติปรับปรุงระเบียบและหลักเกณฑ์ ระเบียบต่างๆ พอสรุปได้ดังนี้ การเพิ่มวงเงินกู้สามัญจาก สาม ล้านบาท เป็น สี่ ล้านบาท การเพิ่มวงเงินกู้ฉุกเฉินจาก ห้าหมื่น บาท เป็น สอง เท่าของเงินเดือน แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทและการเพิ่มวงเงินกู้สามัญสวัสดิการจาก สองแสน บาท เป็น สามแสน บาท เป็นต้น อีกทั้งยังมีมติปรับเปลี่ยนเกณฑ์ข้อบังคับระเบียบต่างๆให้ทันยุคทันสมัย และใช้บริหารจัดการกับสภาวะปัจจุบันได้ สถานะปัจจุบัน สมาชิก สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ราย ทุนดำเนินการ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านบาท เงินรับฝากจากสมาชิก สองพันสามร้อย ล้านบาท เงินฝากสหกรณ์อื่นๆ สามร้อยแปดสิบ ล้านบาท เงินฝากธนาคาร สี่สิบสี่ ล้านบาท เงินให้สมาชิกกู้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ล้านบาท เงินให้สหกรณ์อื่นๆกู้ สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ประมาณการกำไร หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท